มาแล้วได้มากกว่าที่คิด อีก unseen ของเมืองนครสวรรค์ ถ้ำมังกรมรดกล้ำค่า ครั้งหนึ่งจะไม่ลืมเลือนกันที่นี่นะจ๊ะจะบอกให้
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรณคำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ
สวัสดีค่ะ
อ่าหนูอ่าสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
คือเราคิดว่าเอ๊ะเรา ทำดีแล้ว แล้วมันก็มีเรื่องวุ่นวาย <laughs> เราก็ไม่ได้ไปโกงใครเราก็ไม่ไม่ได้คิดอาฆาตคิดไม่ดีกับใคร
ค่ะ
แต่ว่าเวลาทำไปแล้วทำอยากจะอยากจะช่วยคนนะครับคนมาขอร้องให้ถ้าเราช่วยพอเราทำไปแล้วมันก็เกิดปัญหาต่างๆมา แล้วก็มันก็อย่างที่เป็นข่าวกันนะครับเราก็ไม่รู้สึกไม่สบายใจนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่สบายใจทำให้เราเราเป็นต้นเหตุที่ทำให้ เอ่อเกิดเหตุการณ์หรือเปล่านะครับก็ ก็เลยไม่สบายใจก็เลย อยากจะ เอ่อจำศีลนะครับอยากจะเข้าทางพระธรรมเพื่อให้หนึ่งแหละให้จิตใจเราสงบนะครับให้จิตใจเราสงบสองก็อุทิศส่วนกุศลให้กับ
ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวนะครับแล้วก็เจ้ากรรมนายเวร สามก็เหมือนกับเป็นการมาพักผ่อนจิตใจ เข้าทางธรรมะนะครับ มาชาร์จแบตเตอรี่นะครับเพื่อที่จะพอจิตใจเราสงบแล้ว เราก็อยากออกไปทำงานทำงานใหม่นะครับเดินด้วย
อืม
สมาธิมีสติ มันน่าจะราบรื่นกว่านี้ครับผม
พอได้นั่งสมาธิแล้วรู้สึกดีขึ้นเลยไหมคะ
ก็ดีนะก็ดีนะพอเข้ามา ปฏิบัติธรรมนะครับ ก็ ก็เงียบสงบมีความสุข แล้วก็นะครับ รู้สึกว่า มันมีความสุขอะครับได้ ได้สวดมนต์ได้นั่งสมาธิได้เดินทรงกรม
อืม
นอนในถ้ำตัดแสงสีเสียงออกนะฮะเพราะว่าชีวิตเราเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่เกิดมาเราก็อยู่กับแสงสีเสียงตลอดนะครับได้พักบ้างนะครับ ก็เหมือนกับเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ก็มีสึกหรอมนุษย์เราเนี่ยก็เป็นเนื้อหนังมังสานะครับ มีการ เข้าวัดฟังธรรมตั้งสมาธิก็เหมือนกับการมาชาร์จแบตการมา มาเช็คเครื่องยนต์นะครับผมการพักเครื่องยนต์นะครับก็คิดว่าออกไปนี้ น่าจะ ราบรื่นและก็มีความสุขครับ
อานิสงส์ในการนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐานเขาเรียกว่าเป็นการออกบวชเนกขัมมะ ออกบวชเนกขัมมะเนี่ยไม่จำเป็นต้องบวชผ้าเหลือง สามารถนุ่งขาวห่มขาวบวชชี หรือว่าจะปฏิบัติอย่างไรก็ได้ แต่คุณต้องอยู่ใน อ่าเขาเรียกว่าอยู่ในศีลแปดแล้วก็เจริญใน อ่าอานาปานานุสติก็คือเอาสติระลึกถึงลมหายใจเข้าออก ตั้งตนอยู่ในหนึ่งก็คือไม่ทำบาปแล้วก็ทำกุศลให้ถึงพร้อม แล้วก็ทำจิตใจให้ใสสะอาด เมื่อทำสามอย่างนี้แล้วเนี่ยประพฤติปฏิบัติอยู่ในสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐานก็ตามเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ได้บุญ จริงๆไม่ต้องเป็นถ้ำ เพียงแต่ว่าในถ้ำนี้มันก็จะสามารถที่จะลดละเลิก แสงสีเสียงได้มากกว่าที่อื่นเพราะฉะนั้น การปฏิบัติอยู่ที่ใจนะอยู่ถ้ำอยู่วัดอยู่วาอยู่บ้านที่ไหนก็ได้หมดเพียงแต่ว่ามันมีสิ่งล่อหูล่อตาเยอะทีนี้ก็เลยพาพี่บาสเนี่ย มาปฏิบัติที่นี่ตามคำแนะนำนะตามคำแนะนำของอ่าพี่อาจารย์ดรไพโรจน์ รื่นวิชา พี่อาจารย์ดรไพโรจน์ รื่นวิชาเนี่ยเป็นห่วงมากก็เลยบอกว่า อ่ะพี่บาสไป ปฏิบัติจำศีลหน่อย เดี๋ยวให้อาจารย์มังกรพาไปเดี๋ยวพี่ไปด้วยว่างั้น ก็เลยบอกว่า อ่าได้ก็เลยหาถ้ำกันตรงนี้มันมีความสงบ ตั้งแต่วันแรกก็มาเดินทางมากับพี่อาจารย์ดรไพโรจน์ รื่นวิชาแล้วก็มานอนด้วยกันพี่อาจารย์จะนอนตรงนู้น จะนอนตรงผ้าแดงเนี่ยนอนเป็นเวลาสองคืนที่นี่และคืนที่สามสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยพี่อาจารย์ก็เป็นนอนอยู่ถ้ำ เหล็กไหลบ้างไปนอนอยู่ถ้ำอ่าวังไข่มุกบ้าง ถ้ำวิมานลอยบ้างพี่อาจารย์ไพโรจน์ท่านชอบความวิเวก ก็เลยขอปลีกตัวไปนั่งสมาธิคนเดียวคือไม่อยากที่จะนั่งรวมกับใคร แต่ทีนี้ บางก็ตื่นเช้ามาก็เอาให้คนเอาอาหารไปส่งนะ ก็อยู่ถ้ำเหมือนครูบาบุญชุ่มอ่ะอยู่อย่างนั้นเลยนะพี่อาจารย์นี่ก็มีแต่มีแต่เทียน มีเทียนกับไฟแช็กน้ำดื่มแค่นั้นเองอาจารย์ก็บอกพี่อยู่ได้นะอยู่ได้แสดงว่าความตั้งใจแน่แน่วก็เลยคุยกับพี่บาสว่างั้นก็ปล่อยพี่เขานั่งไปก็ให้คนไปส่งอาหารตอนเช้านอนคนเดียวนะแต่เรานอนกันสามคนคิดดูว่า อ่าใครจิตใจแน่แน่วเนี่ยอยู่ได้เพราะฉะนั้นพี่บาสก็เหมือนกันบางครั้งพี่บาสก็เดินนู่นน่ะจงกรมไปคนเดียวนะก็คือเขาตั้งใจจริงๆ พี่บอยท่ามหาราชก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่จิตใจแข็งกล้ามากนะปฏิบัติแล้วรู้สึกอย่างไรอ่ะลองถามพี่บอยดู
พี่บอยมาปฏิบัติแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ครับบอกตรงๆเลยว่าเออไม่มีแสงไม่มีเสียงไม่มีสีหรือบันเทิงอะไรทั้งนั้นฮะแล้วก็ได้อาจารย์มังกรฮะเอ่อนำปฏิบัติเดินจงกรมทำให้เราเอ่อการก้าวแต่ละก้าวฮะก็จะมีความใช้สมาธินะครับในการที่จะก้าวลงพื้นอย่างช้าๆนะครับ ก้าวหนอซ้ายหนอขวาหนออย่างนี้ครับจะทำให้เรามีสตินะครับการตัดสินใจอะไรเราก็จะทำให้ได้อย่างมั่นคงนะครับ
เห็นแล้วก็น่าศรัทธานะคะ ฝากถึงท่านผู้ชมนะคะ ผู้ใดมีปัญหาต่างๆ เรื่องไม่สบายใจ หันหน้าเข้ามานั่งสมาธิ สวดมนต์อาจได้เจอแสงสว่างได้นะคะ
ก็ได้มา เข้าถ้ำเพื่อนั่งสมาธิ กัน เจ็ดวันเจ็ดคืนนะฮะก็ได้พาคุณสมรักคำสิงห์แล้วก็ น้องบอย ท่ามหาราชนะได้มานั่งกันในถ้ำแถวจังหวัดนครสวรรค์นะก็ มันทำสมาธิทำจิตใจให้สงบ คนเจอเรื่องที่ไม่ดีมีปัญหาชีวิต ก็ต้องมีที่พึ่งทางใจ ก็ หาที่สงบ ที่มานั่งในถ้ำกัน สวดมนต์นะข้ามคืนกันนะแล้วก็ อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะก็ถือว่าเป็นที่พึ่งทางใจของคนไทยมานานนมแล้วนะตั้งแต่โบราณก็เป็นส่วนหนึ่งของคนที่ผิดหวังในความรักผิดหวังในธุรกิจหรือประสบปัญหาของชีวิตเนี่ย ที่พึ่งทางใจก็คือทางธรรม นะได้มานั่งสงบจิตใจก็ถือว่า ได้เป็น เรื่องของการได้พักผ่อนจิตใจ นะได้ได้สงบได้หยุดได้นิ่งถือว่าได้พัก มือถือก็ปิดนะกินอาหารมื้อเดียว นะชำระล้างก็พยายามทำทุกอย่างให้มันบริสุทธิ์ให้มันดีที่สุดเพื่อให้จิตใจเนี่ย ไม่วุ่นวายนะเพื่อให้อยู่ในความสงบเพื่อแก้ไขปัญหาที่ไปข้างหน้าทำให้คนเนี่ย ไม่คิดสั้นนะก็คิดไปในทางที่ดีมีที่พึ่งทางใจก็คือ มีพระพุทธศาสนาของเราเป็นที่พึ่งทางใจ ก็ได้พา คุณสมรักคำสิงห์ก็ได้เจอปัญหาที่เป็นข่าวข่าวมาหลายต่อหลายครั้งนะก็ มาสงบจิตใจนะครับเพื่อที่ให้ดำรงชีวิตต่อไป ด้วย กำลังใจที่ดี
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรณ คำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ